สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงนะคะชื่อไก่น้อยนะคะวันนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องกาแฟั่นเองนะครับไก่น่อยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกาแฟมากๆเลยก็ว่าได้วันนึงนะเราจะกินประมาณ2-3ถึงแก้วฟังไม่ผิดนะ2-3ถึงแก้วซึ่งเป็นอยอดเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ1 0 0อบาทเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่า คนที่กินกาแฟเนี่ยมีอยู่หลายปัจจัยนะคะอย่างแรกเลยอยากได้เรื่องแบบง่วงนอนตื่นมาฉันต้องได้กินกาแฟอย่างที่สองกินแบบแค่แบบฉันได้กลิ่นก็พอแต่ขอให้ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าบุคคลที่3เนี่ยกินกาแฟแบบงดกินจุกกินจิกซึ่งแต่ยเป็นคนคนที่3นะคะชอบกินกาแฟเพื่อให้ตัวเองอิ่มแล้วไม่กินจุกกินจิกในระหว่างวันและที่สําคัญคะได้ได้ได้อลเลิร์ด้วยอันเนี้ย คือคือ,คอแกเองแต่ว่าพอได้มาเจอตัว In นค f ฟฟ e ่บอกเลยไนะกินแค่วันละ1นองเท่านั้นฟัง่ผิดนะวันละ1นึ่ซองเพราะว่าควบคุมความหิวของวันได้ระหว่างวันได้ดีมากที่สําคัญนะคนที่ชอบลดน้ําหนักนะคะแนะนําเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ In นคอฟฟีคุมน้ําตาลหรือว่าแคลอรี่ต่ําด้วยที่สําคัญนะคะก็กินแล้วผิวดีด้วยแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดี เพราะว่าตั้งแต่มาเจอตัวนี้กินได้ประมาณน่าจะาอาทิตย์หนึ่งละนะคะที่ก,กว่าและรู้สึกว่าชอบมากที่สำคัญประหยัดด้วย1ห่หอนะคะจะอยู่ที่10องเท่านั้นนะคะแต่ว่ากินวันละ1แต่ถ้าบางคนที่ติดมากๆแนะนำสองก็ได้แต่ว่าคุณจะไม่หิวจุกจิกระหว่างวันฝากไว้อินคอฟฟนะคะ